โอ้
ขาอ่อนซะแล้ววะ
ย โอ้ยอะไรเนี่ยเออ
เอ้า
ยังไง
ตุยเลย
ยังไงยังไงยังไง มาเพื่อนมาก่อน
เอ้า
เหนืออุ้มกู
เอ้าก็ไปก็มา
เหนืออุ้มกู ไอ้ผมทำไมล่ะ ไอ้ปล่อยอุ้มผมก่อน
พี่มาแล้วครับอยู่ไหนอะ
อยู่หน้าโรงพยาบาลนะผมอยู่หน้าโรงพยาบาล
โอเคเดี๋ยวพี่ไป หน้าโรงพยาบาล ใกล้ๆ ถอยหลังปั๊บ ถอยหลังปั๊บเลี้ยว ซ้าย ต้องถอยถอยหลังปั๊บเลี้ยวซ้ายโอเค แป๊บนะสวัสดีทุกคนนะครับทั้งสองร้อยหกสิบสามคนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้หน่อยนะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณดาวทุกๆดวงนะขอบคุณโนเนียด้วยนี่น่าจะแบบบอสลงใช่ไหมเนี่ย คนมา ขอบคุณมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวไหนนะ แวบๆอยู่ด้วยกันนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับ เอ๊ะผมผิดปะ ชัดเจน หันหลังแล้วตรงอย่างเดียว ขวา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  <laughs> โอเคขอบคุณครับขอบคุณทุกคน อย่า แสดงว่ายังมีชมกันอยู่นะ ผมทดสอบเฉยๆแล้ว หรือเปล่าวะ เพลินๆครับทุกคนวันนี้แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้ไม่อยู่ยาวมากเหมือนเมื่อวานแล้ว จะครับ กำลังวิ่งไปวิ่งกันผิดทางเมื่อกี้ ว่าฮัลโหลฮัลโหล ไม่ได้ยินฮัลโหล ฮัลโหล
แม่เลน
ได้ยินแล้ว
โอเค พี่เจอคนที่ขโมยแล้วหว่าไล่กระทืบแม่งเลยแม่งมันวิ่งหนีด้วย
ใครอะ
ฮะ เราจะอยู่ข้างเดียวกับพี่หรือเปล่า เอามารอเลยเลยพี่ตั๊กวิ่งมาแล้ว
ดูทรงแล้ว
ควักไอ้ออกมา ไล่กระทืบไอ้หล่ำกับไอ้เหนือกันไปเร็ว
ฮะเอา
มันเห็นรถเราจอดอยู่แล้วมันก็ขโมยแล้วมันก็เอาไปเผาอ่ะคิดดูดิ
เผาเลยเหรอ
จิตใจมันทำด้วยอะไรเออไปไล่กระทืบมันระยะรถอยู่ไหน
ไม่รู้ อันนี้หนูมาคนเดียว
รถเราอยู่ไหนรถสี่รถสี่อยู่ไหนไปหารถไล่กระทืบมันดีกว่า
รถสี่เหรอ ต้องไปเบิกอะแต่ของหนูของเต็มรถเลยนะ
โอ้ยแล้วมันเจอมันเจอ
มันทิ้งหนูไว้ที่สยามไงมันทิ้งหนูไว้ที่สยาม
มันเจอรถได้ไงวะ
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วพี่ตั๊ดเอาหน่อยเอาหน่อยควักหน่อย
ไงพวกเนี้ย
เฮ้ยมีเตียง
เอาไงเอาไงห้าสองแปด
เฮ้ยควักไม้กอล์ฟเว้ย
ไง อ่ามันควักมันควักได้ ได้ อยากเจรจาดีๆไม่เจรจาได้ ได
<laughs>
้
เออขอบคุณครับพี่มีคนบอกว่าเมื่อคืนนี้น่าจะไม่ยาวนะไม่ยาวครับดูวนไปเช้าครับ
ยังไงพันห้ายังไง ยังไงพันห้ายังไง อ่าได้เล่นได้เล่นตัดเด็กมันวิ่งหนีเอาไงดีวะ
มันงั้นวิ่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยดูดิหลบก่อน
นะ ยังไงยังไงแค่พันห้าพันห้าเรื่องเงียบนะพันห้าเรื่องเงียบนะ เอาไงเอาไง พันห้าเรื่องเงียบนะ เนินบอกมันหาเนินพี่ตั๊ดมันหาเนิน
เฮ้ยพี่
ไม่ให้เราขึ้นว่ะพี่ตั๊ดเอาหน่อยเอาดิพี่ตั๊ดเปิดดิ โอ้ย
<laughs> ขาอ่อนซะแล้ววะ
โอ้ยอะไรเนี่ยเออ
โอ้
เออ
เอ้า
ยังไง
ตุยเลย
ยังไงยังไงยังไง
ไอ้เอ้ย
พาเพื่อนมาก่อน
เอ้า
เอาไอ้เหนืออุ้มกู
เอ้าไป
เหนือ
ไอ้พี่หัวทำไมแล้ว
มา
ไอ้ปล่อยอุ้มผมก่อนพี่พี่ปล่อยปล่อยอุ้มผมก่อนพี่ตา
กูไอ้
ปล่อยอุ้มไงวะ
ปล่อยอุ้มผมก่อนดิ
พี่ตาต้องพี่ตาต้องมายืนตรงนี้เดี๋ยวตรงพี่ขอบ
บายบายแล้วหายแล้วหาย
จะปล่อยอุ้ม
ไอ้เหี้ยไม่คิดว่าจะขี้ไอ้เหี้ยขี้เฉย
ไม่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ปล่อยอุ้มผมอีกทีนึงปล่อยอุ้มผมอีกทีนึง
โอเค ไหน
ไหนมันอยู่ไหนมัน ได้เล่นได้เล่นพี่ตั๊ดเอามันหน่อยเว้ย พี่ตั๊ดไม่มีเรื่องพี่ตั๊ดก็ไม่มีเรื่อง
เอาเอา
เอ อ
ตายแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ย
ตายเฮียอะไรไม่มีตายล
เอ้ยอย่าแก อุ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยเอาแล้ว
เอา
พี่ตั๊ดต้องเอาพี่ตั๊ดเอาหน่อยไอลีอาอยู่ข้างไหนลีอาลีอาลีอาอยู่ข้างไหน ลีอาอยู่ข้างไหน
ไอ้เชี่ย
ำไอ้ลำลำลำล
ไอลีอาลีอาเออลีอา ลีอาเอาให้ล่วง
เลือดอ้าย
ไม่เสียระบบไม่เสียระบบ
แจ๊ดแค่
ไม่เสียระบบ ไม่เสียระบบ
ไม่เสียระบบไม่เสียระบบเออเออเออ
อา
ไม่เสียระบบไม่เสียระบบ <laughs> ไม่เสียระบบ
เราต้องบอกรับเราก่อนเราต้องบอกรับเราก่อนกดเลยกดเลย
เออ เออเออเออ ไม่เสียระบบ
ลีอาเอาให้ล่วงพี่ต้องการศพมันลีอา
แล้วศพสี่ ไอ้หลำไอ้หลำตุ้ยเฉย
ลีอาอุ้มศพมัน
มันมันอุ้มไม่ได้พี่มันอุ้มมันทิ้งไว้อ่ะ
พี่กดเรียกเคสแล้ว ไม่ไม่ไม่
ได้ไม่อย่าปล่อยนะอย่าปล่อย
เข้าไว้อย่าให้
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยเพื่อนเรารักกันอยู่แล้วเพื่อนเรียกบอกเลยเพื่อนเรียกไงไม่ปล่อย
โดนพี่ตัดฟาดหัวเลยลงเนินเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยมึงมันโง่ลำไอ้เหี้ย
แรงเกิน
มึงแม่ง
พี่
ด้วย
ชอบโยนเกมอ่ะ
พี่ไม่คิดว่ามันจะไอ้นี่นะนึกว่าจะตัดตัดขาแม่งเอ้ยเข้าเฉย
เมื่อกี้กูกล้าสวนแต่กูไม่กล้าใจกูไม่ถึงกูยอมรับแล้วกันขอโทษ
โยนเกมเนี่ย ถ้าเป็นกูต่อยต่อยจนร้องแล้วต่อยจนแบบ
ไม่
หลุดยากมากเลยว่ะ
โยนเกมไอ้เหี้ยหลับมึงไงโยนเกม มึงเลยไม่ใช่กู
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้
ก็ตายพูดเหี้ย
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้
ซอยคอยแอ
คนนี้ครับหมอ
ซอยคอยแน่
ไม่หลับจ่ายค่าพาเขาด้วยพันห้า
อ๋อผมกดก่อนผมเสื้อแดงผมกดก่อน
หนูช่วยอุ้มไปหมอ
อ่าผมเสื้อแดงผมกดก่อน
หนูช่วยอุ้มหนูช่วยอุ้มหนูช่วยอุ้ม
แค่นะ
ครับผมกดก่อนครับพูด
อุ้ยไม่ใช่ดิ
อ่ะโอเค
เคสตรงนั้นมันตัวติดกันนะคุณหมอ
เดี๋ยวหมอหมอหมอขออย่าอุ้มอย่าอุ้มซ้อนอย่าอุ้มซ้อนเดี๋ยวเดี๋ยวหมอขอปั๊มคนหนึ่งก่อนนะ
คุณหมออย่าปั๊มตรงนี้อย่าปั๊มอย่าปั๊ม
ปั๊มมันอุ้มไม่ได้
ถูก
ตัวตัวเขาติดกันอยู่
ใช่ครับ
อ๋อโอเคไปไปศพหมอศพผมเลยครับ
ไม่ไม่แต่แต่เขาถือว่าเป็นศพนะครับผม
พอพอพอไม่เอาไม่เอา
พันห้างั้นเอามาพันห้าเรื่องเนี้ย
ปั๊มปั๊มตรงนี้ถือว่าเป็นศพนะปั๊มตรงนี้ก็
ตีกันเองมันสุดไอ้เหี้ยไปตีหล่ำด้วย
ผู้หญิงมาเลย
ผมแย่ผมแย่ ผมแย่ ผมแย่ผมแย่หมอ
ผู้ชายหรือให้หมอเดินไปส่งมาไปกับหมอสองคนเดี๋ยวแวะข้างทางก็ได้
ผมแย่
น้าสมุนอยากไปครับ
หลับหลับไอ้เหี้ยไม่พูดเหี้ยเลยมึงอีกแล้ว
ว่าเออว่าสิบห้าทั้งหมดแล้วนะครับผมกำลังนำส่งโรงพยาบาลนะ
อะไรวะเนี่ย
โอ๊ย
ใจเย็น
เราจะไม่ยอมเสียพันห้า
ไอ้เหี้ยเลยก็ตีกันเรื่อยๆล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่มีไม้ด้วยวะ
เอาเลยเอาเลยเคสมันเกินมาหนึ่งเคสมันเกินมาหนึ่งเอาก็ได้
นี่ไงตังไม่หาหาเรื่องของจริง
ไม่บอกเขาด้วยเนาะ
แป๊บนะคะ
อ้าวไปแล้ว
อากาศด้วยนะ
เขาไปแล้วนึกว่าเขานอน
ฮัลโหล ได้ยินไหมครับได้ยินหมอไหม ฮัลโหลฮัลโหลฮะ ได้ยินหมอไหมครับ โยโย่
นะครับ
ไม่ใช่
ครู่นึง
ใส่ใส่ใส่แล้วครับหมอเอ้ยไม่ถอดแล้ว
เสียพันห้ากับเสียระบบเราจะไม่เสียระบบ
นั่นแต่กูเสียไปแล้วเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้กูสวนกูตายเลยเมื่อกี้ตายดี
เนี่ยเสียระบบเนี่ย
ไม่ไม่แต่แต่มึงโยนเกมทำไมไอ้เหี้ย มันไม่เกี่ยวหรอกมึงโยนเกม
ลงเนินพอดี
เมื่อกี้หมอได้ยินบอกว่าจะไม่เสียพันห้าแต่หมอรวมดูแล้วนี่มันสองพันเลยนะครับ
พรุ่งนี้บอสหาทางงานดัง
จะไม่เสียระบบครับ
รถหายตีกันเอง
ได้ค่ะเดี๋ยวหมอแบ่งค่าเต้นให้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเหมือน
โอเค
หมอชื่อหมอมีน้ำนะ แค่เปลี่ยนนามสกุลแป๊บเดียวไม่ได้หรือไงจะอินกันทำไม วิบเลย การ
ห่อแป๊บ
ห้องน่ากลัวไปเอาเอาห้องแบบน่ารักน่ารัก
พี่พลอยพูดน่ากลัวเลย
พี่รวย
ห่อ
พี่รวย
ว่า
ว่าแล้ว
ทำไมพอย
แหม
ผมพูดจริงๆนะ
อะไรเหรอ
เวนปีสามอ่ะพอยดูสติครบที่สุดเลยนะควรจะทำอะไรไม่ได้
โอ้ my god
ไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่ก็อดีตแต่ที่สามนะเนี่ยสภาพ
เออทำไมอ่ะ สติครบจะตาย
พี่ต้องเจอพี่ป้างเสียงดีมากพี่ป้างไหนหมอเหรอ โอ้ต้องไปขอโทษลำก่อน จริงไม่ได้กะจะไอ้นี่เลยกะจะตีสักทีนึง เฮ้ย
ท้อ
โอ้แล้วก็พิมพ์กันซะเร็วเลย
เดี๋ยวโทษเดี๋ยวพี่แก้ให้
โอเคครับ
ตีสามแล้ว
ตีสามแล้ว
ยืนอยู่กันแค่นี้พูดในวอลทำไม
<laughs> ตลกว่ะ
ไงพี่ตั๊ดเปิดหรือไม่เปิดเอาไง
ไม่เปิดแล้วเดี๋ยวต้องไปขอโทษลำก่อน <laughs> รู้สึกผิด
ไม่ได้
ได้
เราต้องได้เงินพันห้าก่อนเรื่องถึงจะจบค่าพาวต้องได้ค่าพาวรถก่อนเรื่องถึงจะจบ เอาต่อออกไปหน้าโรงพยาบาลเอาต่อพี่โอ้โหพี่จะเป็นรุ่นหนึ่งพี่มา
พี่ไม่ใช่รุ่นหนึ่งพี่มีรุ่น
ไม่ได้เลยใจพี่ไม่ได้เลยแบบ
ใจไม่ได้อยู่แล้วพี่พี่
ตัดพี่ตัดอย่าเสียระบบดีไม่เอา เราเป็นผู้ใหญ่ต้องทำให้เด็กมันเก
ผู้เล่นใหม่เหรอ
มันเอารถเราไปเผาแล้วเราจำไม่ได้เราวิ่งหารถตั้งนานอ่ะพี่
เผาเลยเหรอ
ไม่ได้อ่ะเออ รถมันอยู่ในพาวอะคิดดูดิ ตัดอย่าเสียระบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตัดจะมาขอทงขอโทษขอโพยอะไรงี้เสียระบบไม่ได้
ขอโทษแล้วคุยกันดีๆไงพันห้า
มันก็งั้นพี่ไปเจรจาพันห้าพี่ไปเจรจา พี่ไปเจรจา
หาเลยครับหมอ
หาพี่เป็นฝ่ายเจรจานะหมอเรียบร้อยครับ ถ้าจริงถ้าเจรจาไม่ได้ผมจะฟาดพี่ให้ด้วย
สามหนึ่งนะ
เย็นนะ
ไปพี่ไปเจรจามาพันห้า
ลำขอโทษได้
ครับพี่ตั๊ด ไม่เป็นไรครับพี่ตั๊ดสนุกครับพี่
พี่พันห้าพี่พันห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเสียระบบพันห้า
เสียพันห้า
อ้าวนี่เขาไม่ยอมเสียพันห้าเห็นไหม
ล่ะเห็นไหมล่ะเอาไงพี่จะเจรจาหรือพี่จะยังไงเอาพี่เลือก
แต่ตอนนี้สองพันแล้วนะ แต่ตอนนี้สองพันแล้วนะที่เสียไปทั้งหมดเนี่ยตรงเนี้ย
เอามันไม่ยอมอ่ะเอาไปเด็กมันไม่ยอมอ่ะพี่ทำไงอ่ะ
หลับว่าไงอ่ะ
พี่เจรจาพี่เจรจาผมให้ผมผมให้พี่เจรจาอ่ะ
เดี๋ยวพี่ออกให้ไหมจบจบ เอาไงง่ายดี
เฮ้ยไม่ได้ดิเอาไง
จานว่าไงอ่ะพี่ ผมก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ด้วยประเด็น
เอาเหรอ
ไปอ่ะแล้วรถไปไหนอ่ะแล้วรถไปไหน
เอาแล้วรถไปไหนวะ
ไปไหน
สรุปไปไปคุยข้างหน้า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 
ไอ้หลำพาไปได้บอกพี่ไอ้หลำพาไประเบิดพี่
เห็นไหมเอาไประเบิด
ผมก็ไม่ทำครับผมก็ไม่ได้ทำครับ
เอาสรุปว่าเป็นไงอ่ะ
เล่าเล่าเหตุการณ์มาให้พี่ตัดฟังเอาเล่าเหตุการณ์
คือ คือคือ
ไอเนี่ยมันชนรถผม
ขับมาช่วยใช่ไหม
อ๋อ
แล้วมัน
ปั๊ม
อ่าแล้วแล้วไอ้หลำมันมาชนผมผมก็เลยชนคืนแล้วเนี่ยมันก็
อ๋อหล่ำไปเจอรถพอดีเหรอเมื่อกี้
ไม่ไม่ไอเนี่ยมันขโมยรถมาครับ
เอาแล้วเอา
อ้าวยัง
เอามา
ยังไงยังไงเอา
พี่ผมก็เห็นจอดรถแล้วมันจอดกลางทางไงผมก็เลยแบบ
ไม่ก็เรื่องเรื่องเรื่องเริ่มต้นจากไอ้นี่
เอาแล้วเอาแล้วแตกกันแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ยังไงพันห้ายังไง
ไม่แต่พี่ต้องฟังผมก่อนพี่ประเด็นอ่ะ
ไม่คือไม่ไม่ต้องฟังแล้วคือมันขโมยเหนือ
เอางี้ใครต่อยชนะ คนแพ้เป็นคนจ่าย
อ่ะลำลำมา
เอา อุ้ย
เอา
เอาแล้วเฮ้ยมันมันต้องต่อยเลยโรงพยาบาลไปหน่อยเปล่ามันต้องเลยโรงพยาบาลเปล่าเอาโอ้ยเอาแล้วเอา
ใครแพ้เป็นคนจ่ายนะแฟร์ๆนะลูกผู้ชายนะ
เฮ้ยทำไมลำมัน งั้นวะ
ลำไม่ได้สวนเลย
ลำ
เอ้าอะไรของมันวะเนี่ย
อะไรวะล
ไอ้เหี้ยใช่ลำปะเนี่ย
ำเอ้ย
เอ้า
เหนือมันตึงงั้นเลยเหรอ
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าเอ้า
ไอเหนือมันตึงจัดเลยอะ
ไม่ต้องถึงตายนะ อ่าไอ้เหี้ยควักอาวุธ
ควักแล้ว
ไอ้เหี้ยควักสนับแล้วไอ้เหี้ยควักสนับแล้วเอาดิ
ไม่ต้องตายนะแบบไม่ต้องตายนะโอ้ปั๊มเหรอโอ้โหปั๊มแล้วด้วยแล้วล่วงแล้วด้วย เจ็ดเคกลายเป็นเสียสองพัน
ไอ้ลำกูไอ้ลำใช้สนับไอ้ลำกู
ไปไปไปส่งโรงพยาบาลออกมาเคลียร์ไป
สรุปไปหลำโดนสามพันรวมจากรอบที่แล้วแล้วปั๊มระเบิดสามพันห้าเนี่ยงานไม่หา งานไม่หาพรุ่งนี้บอสถามเป็นไงงานดำ
ไม่ได้ทำต่อยเอง
เดี๋ยวนะ ไอ้หลำเมื่อกี้โดนชนปั๊มระเบิดเสียห้าร้อยแล้วเมื่อกี้ตายอีกห้าร้อยพันหนึ่งเดี๋ยวต้องเสียพันห้าก็เป็นอีกสองพันห้าแล้วนี่ค่าโรงพยาบาลอีกห้าร้อยสามพัน
นี่เป็นไง
อุ้ยไม่ใช่สามพัน เดี๋ยวเมื่อกี้ลงไปปั๊ม เอ ดี ด้วยเอ้ยลงไปปั๊มเพนเปล่าปั๊มเพนอีกสี่พันโอ้ยโอ้ยงานไม่หาแต่เรื่องโอ้ยโปเตโต้งานไม่หาหาแต่เรื่องนะหลำรับจบเดี๋ยวไปช่วยหลำเลยช่วยหลำสักพันหนึ่ง